สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาชมร่องคะน้าที่เราตัดไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมาถอนหญ้าแล้วก็เราจะใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงหน่อ บำรุงแขนงนะคะ เดี๋ยวให้เขาแตกแขนงใหม่แล้วเราก็จะทำการบำรุงดูแลรักษา ก็อันนี้ต้นที่ไม่ค่อยสวยนะคะ เราไม่ได้ตัดออกไป แต่อยากจะบอกว่ามี เขาเรียกอะไรไม่รู้เนาะ ตัวสีดำๆนะคะ มาเดินกันอยู่ที่ตามใบ อันนั้นเกาะอยู่ที่ตรงปลายเลย เดี๋ยวก่อน หาจับภาพให้ดูนะคะ เกาะอยู่ตรงปลายต้นหญ้า เดี๋ยวหาก่อน <laughs> เพราะว่ามองในโทรศัพท์กับมองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาเกาะอยู่ที่ยอดต้นหญ้า มองเห็นไหมเอ่ย ต้องได้ทำการจับกิ่งผักออกซะก่อน แล้วเขาจะหนีไปไหม เดี๋ยวหายอดหญ้าก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยนะคะ แล้วเจ้าตัวเนี้ยเขาก็จะกัดกินใบผักด้วยค่ะ เดี๋ยวลองซูมซูมซูมขึ้นมา เพราะเอากล้องลงไปใกล้แล้วไม่ชัดนะคะ ต้องซูมภาพขึ้นมาเอา เนี่ยนะคะ เจ้าตัวเนี้ยเขากัดกินใบผักด้วย ที่ว่าใบผักเราเป็นรูก็คือเจ้าตัวเนี้ยค่ะที่มากิน เขาจะกัดกินนะคะ แล้วก็นี่เจออยู่ที่ปลายใบ เอาก็คือว่าผักต้นนี้ไม่สวยนะคะ เราก็เลยไม่ได้ตัดไป ก็จะโดนเจ้าแมลงพวกนี้มากัดกินนะคะ จะส่องไปเห็นไหม <laughs> นี่ค่ะ มันก็กัดกินจนใบแหว่งไปเลยนะคะ พอดีฝนตกแล้วค่ะ ที่พอไถได้น้องก็เลยมาไถนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าหญ้า แต่ไม่แน่ใจว่าจะฆ่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพอไถดินพรวนดินเสร็จแล้วหญ้ายิ่งขึ้นใหญ่เลย เดี๋ยวกลับลงมาสู่สภาพเดิมก่อน นี่นะคะ ก็เนี่ยฝนตกลงมาแล้วก็ถอนหญ้าได้ง่ายอยู่นะคะ เย็นนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำนะคะเนี่ย เพราะว่าดินยังชุ่มอยู่แล้วก็เลยไม่รด สำหรับตรงนี้นี่คือเขาเริ่มแตกออกมาแล้วเนี่ย เพราะว่าเราตัดไปก่อนนะคะ ต้นไหนที่เราตัดก่อนแล้วเขาก็จะเริ่มแตกแล้วนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเอาใบเขาออกหมด <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาคงไม่เป็นอะไร แล้วก็จะทำการถอนหญ้านะคะ ก็คิดว่าจะตั้งใจดูแลเขาอย่างดี เพื่อที่จะได้หน่อเขาสวยๆ กิ่งแขนงของเขานะคะ ให้ได้กิ่งแขนงสวยๆ เอาไปขายอีกรอบ ก็ร่องนี้ก็คือว่าเราตัดหมดร่องแล้วนะคะ แต่ก็พูดถึงว่าดินก็ดูเปียกอยู่นะคะ แต่มาถอนหญ้าก็ แต่ยังว่าเนาะ เป็นตรงช่วงริมริมร่องมันก็จะเป็นดินเนินๆสักนิดนึง ช่วงริมร่องมันก็ถอนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ไม่มีใบ <coughs> ไม่มีใบแล้วเขาจะสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารเลี้ยงต้นใหม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> หญ้าก็เยอะเลย พอตัดคะน้าออกไปหมดแล้วก็ โอ้โห หญ้า ฝนตกลงมาทีนี้หญ้าก็จะยิ่งโตไวนะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่รีบมาถอน หญ้าก็จะยิ่งโตวันโตคืน ผักเรายังโตสู้หญ้าไม่ได้ <laughs> หญ้านี่โตไวดีจริงๆ ก็ที่เราตัดใบเอาไว้เราไม่ได้เก็บออกนะคะ ก็จะมาเก็บออกตอนที่เราถอนหญ้าเนี่ยนะคะ เก็บออกพร้อมกันกับตอนที่ถอนหญ้า แต่ก็ถอนหญ้าก็จะถอนแค่ประมาณว่าต้นที่สูงๆนะคะ ต้นไหนที่เขายังเพิ่งเกิดยังอยู่ติดดินอันนั้นเราก็จะยังไม่เน้นการถอนนะคะ เราจะเน้นถอนแต่ต้นที่เขาโตๆแล้วเนี่ยนะคะ ต้นเล็กๆน้อยๆถอนยากก็จะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ถอน เดี๋ยวไว้มาตามเก็บใหม่อีกรอบ ถ้าเกิดว่าเขายาวขึ้นมาไว ถ้าเขาจะโตไวกว่าผักของเรา เราก็มาถอนเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะช่วงนี้ก็คือเราต้องรีบถอนต้นที่โตๆแล้วให้หมดก่อน เพื่อที่จะได้ใส่ปุ๋ยบำรุง เราจะใส่ปุ๋ยไปตอนนี้เลยก็เดี๋ยวหญ้าก็จะโต นี่ แล้วก็มาเจอใบนี้มีเพลี้ยตัวอ่อน เพลี้ยอ่อนแบบนี้ เราก็ต้องจัดการนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้นใหม่ที่ขึ้นมาก็จะโดนเพลี้ยพวกนี้กินนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปตอนใกล้ค่ำแล้วค่ะเนี่ย พอดีงานไม่มีงานในสวนก็เลยทำความสะอาดบ้าน ใกล้จะตรุษจีนแล้วด้วย เช็ดบานประตู เช็ดเหล็กอะไรต่ออะไรนะคะ <laughs> เพลินไปหน่อยค่ะ ก็เลย แต่ก็มาตัดผักเอาไปขายด้วยนะคะ ช่วง 4 โมง ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวต้องรีบถ่ายให้จบแล้วก็จะไปตัดต่อนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องปล่อยเป็นพรีเมียร์ <laughs> วันนี้วันจันทร์ ก็จะต้องพยายามทำให้ทันล่ะค่ะ ใช้ Wi-Fi ที่บ้านก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าเราใช้ Wi-Fi มันจะอัปโหลดได้ไว ถ้าใช้เน็ตมือถือ อัปโหลดช้ามาก อาจจะไม่ทัน ไม่อาจหรอก ไม่ทันเลยแหละ <laughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ